สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเมื่อคุณอายุ 30 ปี สิ่งที่คุณต้องรับมือมีอะไรกับมันบ้าง เดี๋ยววันนี้จะพูดผ่านมุมมองของตัวโอมเองออกไปนะครับ แน่นอนว่าพอเราอายุจากเลข สอง มาเลข สามเนี่ยความรู้สึกแรกที่เจอเลยก็คือเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราแก่ขึ้นมากเลยทุกคนเราต้องเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เราต้องมีวุฒิภาวะมีวัยวุฒิที่สูงมากยิ่งขึ้นละเราจะทำตัวเล่นๆเหมือนเด็กไม่ค่อยได้ละทุกคน ตอนที่เราอายุ สิบเก้า เข้ามา ยี่สิบ ความรู้สึกผมคือมันก็เป็นเรื่องปกติเว้ยมันไม่ได้แบบจะมีอะไรแตกต่างออกไปจาก สิบเก้า เข้ามา ยี่สิบ แต่พอ ยี่สิบเก้า จากย่าง สามสิบ เนี่ยความรู้สึกผมรู้สึกเลยว่าโอ้โหเราแก่ขึ้นมากเลยว่ะแล้วบางทีเราจะแยกวัยไม่ออกว่าคนที่เราเจอเนี่ยอายุเท่ากับเราไหมอายุเยอะหรืออายุน้อยกว่าเราไอเนี้ยเริ่มมองไม่ค่อยออกแล้วทุกคนสิ่งที่สำคัญกว่านั้นนั่นก็คือการรับมือกับคำว่าความสูญเสียครับแน่นอนทุกคนน่าจะดูคลิปอมละโอมเสียน้องลักกี้ไปนะครับที่เป็นกระต่ายที่โอมเลี้ยงมาเนาะซึ่งเรียกได้ว่าเสียใจมากเหมือนเราเสียลูกชายที่เรารักมากไปเลยนะครับคนหนึ่งและตอนนี้ทุกวันนี้ยังเสียใจอยู่เลยและแน่นอนว่าเราต้องรับมือคำว่าความสูญเสียเนี่ยในด้านของครอบครัวด้วยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยเข้าสู่วัยชราแล้วแน่นอนว่าเราก็ต้องดูแลท่านให้มากขึ้นต้องมีเวลาให้กับครอบครัวเนี่ยเยอะขึ้นและที่สำคัญคือคุณย่าที่อายุ เก้าสิบ กว่าๆแล้วท่านเริ่มป่วยติดเตียงแล้วครับอีกไม่นานเราอาจจะเสียท่านไปได้เหมือนกันนะครับและที่สำคัญเลยก็คือว่าเราต้องมีปัจจัยมากพอในการที่จะดูแลครอบครัวเราได้ด้วยนี่คือเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะที่โอมมองว่ามันสำคัญจริงๆเราจะดูแล support ทางด้านครอบครัวเราได้ทุกอย่างเลยแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ปัจจัยเราน้อยปัจจัยเราไม่พอเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือความเครียดครับเราจะเครียดมากเราจะรู้สึกว่าชีวิตนี้มันลำบากจริงๆเราไม่สามารถมีปัจจัยเนี่ยไปดูแลคนที่เรารักได้เราไม่สามารถ take care เขาได้เต็มที่นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับคนที่จะอายุย่างเข้า สามสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงมองว่าการที่คุณมีคุณมีช่องทางการหาเงินเนี่ยถ้ามันยิ่งแน่นยิ่งแข็งแรงเท่าไหร่นี่คือยิ่งดีกับตัวของทุกคนนะและในอีกมุมหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณทำงานประจำอยู่แล้วอะครับผมอยากจะมองว่าให้มองหางานอดิเรกนอกจากงานประจำนั้นนะเพื่อสร้างกระเป๋าเงินให้คุณอีกหนึ่งกระเป๋าด้วยเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราทำงานประจำเนี่ยความมั่นคงมันคือความไม่มั่นคงนะครับเพราะว่าผมมองว่าในอนาคตเนี่ยยิ่งเราทำงานนานๆเข้าไปฐานเงินเดือนเราสูงขึ้นก็จริงแต่ถ้าวันหนึ่งที่เขาต้องการปลดพนักงานออกเราจะลำบากเหมือนญาติผมคนหนึ่งที่ทำงานมาอยู่ในโรงงานนะครับเป็นโรงงานประกอบรถยนต์ทำมาตลอดชีวิตเลยแต่เดี๋ยวนี้ครับอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะจากงานที่เคยมั่นคงมาตลอดชีวิตครับหลังๆมาเขาเริ่มที่จะปลดพนักงานออกเยอะขึ้นปลดพนักงานออกแบบ บ่อยขึ้นถี่ขึ้น และเขาจะปลดพนักงานตำแหน่งสูงๆออกก่อน เพราะว่าบริษัทต้องจ่ายเงินเดือนเยอะถูกต้องไหมณ ปัจจุบันเนี่ยรถ อี วี รถไฟฟ้ามันเข้ามาสูงครับ การแข่งขันทางด้านรถยนต์เนี่ยมันไปไวเทคโนโลยีมันก้าวไปเร็วมาก และรถสันดาปรถน้ำมันเนี่ยก็ต้องลดพนักงานลงและไปปรับเปลี่ยน movement ในการใช้เครื่องจักรในการสร้างรถยนต์เนี่ยครับเยอะขึ้นเยอะขึ้น พนักงานก็อาจจะจำเป็นน้อยลง save งบบริษัทไปอีกเยอะขึ้นนะครับและบริษัทก็น่าจะมุ่งเน้นเปลี่ยนถ่ายจากรถสันดาปไปเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเยอะมากยิ่งขึ้น ก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในรูปแบบนั้นๆเข้ามาแทนที่ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าความมั่นคงมันคือความไม่มั่นคงนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือสุขภาพครับ สุขภาพเริ่มถามหาเรามากยิ่งขึ้น ในอดีตของโอมเนี่ยตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนที่มาถ่ายคลิปวันนี้พอดีว่าโอมได้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยคนที่กำลังจะอายุ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยต้องเจออะไรบ้างแล้วโอมชอบคลิปนั้นมากทุกคนคือฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบคลิปของน้องๆที่เขาทำมาก <laughs> เลยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำมั่งว่ะเพราะว่าความคิดเราเราก็รู้สึกว่าเออว่ะเราอายุ 30 แม่งเราต้องเตรียมรับมือกับอะไรบ้างวะก็เลยอยากจะเอามาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับก็ขอบคุณคลิปคลิปนั้นด้วยนะครับที่ทำให้ผมได้มีแรงบันดาลใจมาทำคลิปนี้ต่อนะนะครับผมก็ต้องยกเครดิตให้กับคลิปน้องๆเขาด้วยนะครับถือถือว่าเป็นคลิปที่ดีมากนะเดี๋ยวผมจะแปะรูปให้และอยากให้ทุกคนเข้าไปดูกันด้วยนะครับสุขภาพเราเริ่มเริ่มแย่ลงจริงๆทุกคนการเผาผลาญพลังงานเราน้อยลงเรากินอะไรไปปุ๊บเราอ้วนง่ายขึ้นอันนี้คือเรื่องจริงเลยที่เจอและอีกอย่างคือสุขภาพร่างกายด้านกระดูกอ่าด้านความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมันเริ่มถดถอยลงเราเริ่มจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันแย่ลงนะมันเราทำงานหนักหักโหมเหมือนเดิมไม่ค่อยได้ละเราให้ความสำคัญกับการนอนมากขึ้นครับตัวผมเนี่ยให้ความสำคัญกับการนอนมากผมจะนอนวันละแปดชั่วโมงแทบจะทุกวันเลยอีกอย่างนึงที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือว่าผมตื่นในช่วงกลางคืนกลางดึกเนี่ยบ่อยมากยิ่งขึ้นช่วงยี่สิบไม่ค่อยเป็นเลยนะไม่เป็นเลยประมาณตีสี่ตีห้าผมตื่นละอย่างเงี้ยพอตื่นปุ๊บกลับมานอนแม่งนอนไม่หลับทุกคนนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นและรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นกับตัวเราบ่อยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะเพลียในระหว่างวันได้อาการเพลียในระหว่างวันจะเยอะมากยิ่งขึ้นคุณต้องใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้นผมต้องดื่มน้ำให้มากยิ่งขึ้นวันละสองลิตรและผมต้องเริ่มกลับมาออกกำลังกายกลับมาเข้ายิมกลับมาดูแลร่างกายตัวเองอีกหนึ่งครั้งอีกเรื่องนึงที่คุณควรจะใส่ใจตอนที่อายุ30เลยนั่นก็คือการแยกแยะความสำคัญของเวลาให้ออกวันหนึ่งเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงแน่นอนครับพอคุณอายุมากยิ่งขึ้นคุณจะตัดอะไรหลายๆอย่างออกไปจากชีวิตคุณมากยิ่งขึ้นโอมเนี่ยหลักๆเลยคือตัดเรื่องการออกไปเที่ยวออกไปสังสรรค์เนี่ยตัดออกไปเยอะมากแทบจะเรียกว่าไม่ได้ดื่มเลยถ้าไม่ใช่งานจริงๆหรือสำคัญจริงๆจะไม่ดื่มเลยไม่ได้เมาแอหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราดื่มจนเราเมาจนเราแห้งเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะครับก็ ต้อง keep ตัวเองมากขึ้นต้องรักษาสุขภาพมากขึ้นเพราะว่าถ้าเราเมาเนี่ยอีกวันนึงเราจะตื่นมาทำงานไม่ได้ทุกคนเราจะเสียเวลาชีวิตในการ hang out ตรงนั้นไปเป็น เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเลยครับกว่ามันจะกลับมา fresh ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอมให้เวลาความสำคัญกับเวลาของชีวิตเรามากเลยให้แบบสำคัญสุดๆพอเรายิ่งอายุเยอะขึ้นอ่ะเราจะเห็นความสำคัญของเวลาในชีวิตเราเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงเลยและความสำคัญในเวลาชีวิตเนี่ยก็จะสอดคล้องกับคนใกล้ตัวเรามากยิ่งขึ้นทั้งคนที่เรารักคนในครอบครัวเราเราจะอยากให้เวลาคนในครอบครัวเรามากยิ่งขึ้นโอมให้เวลากับพี่สาวโอมเยอะมากยิ่งขึ้นในช่วงเวลาที่อายุยี่สิบต้นๆเนี่ยแทบจะไม่ได้สื่อสารหรือคุยกับพี่สาวตัวเองเลยแต่พอจะเข้าใกล้สามสิบเนี่ยแม่งคุยกับพี่สาวตัวเองบ่อยมากติดต่อกับพี่สาวตัวเองเยอะมากเขาไปไปเจอไปใช้เวลากับพี่สาวตัวเองเนี่ยบ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากๆสำหรับตัวโอมแล้วก็อีกเรื่องเลยก็คือใช้เวลากับครอบครัวให้เยอะมากยิ่งขึ้นครับโทรหาคุณพ่อคุณแม่บ่อยขึ้นโอมจะมีความกังวลเรื่องอนาคตมากยิ่งขึ้นจริงทุกวันนี้คือคิดถึงอนาคตบ่อยขึ้นทุกคน รู้สึกว่าอนาคตแม่งสำคัญรู้สึกว่าเราต้องเป็นแรงหลักของครอบครัวละเราต้องยืนเป็นตัวหลักของครอบครัวละและคุณจะต้องต่อสู้ให้หนักขึ้นทำให้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอมจึงแคร์เรื่องเวลาของชีวิตมากๆเลยทุกคนความอดทนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆโอมจะอดทนกับตัวเองมากยิ่งขึ้นโอมจะอดทนกับงานมากยิ่งขึ้นโอมจะรู้สึกว่าแม้เราท้อมากแค่ไหนเนี่ยแต่เราต้องเริ่มนับเวลาความท้อของเราว่าเราว่าเราท้อไปกี่ชั่วโมงเราเสียเวลากับคำว่าท้อแท้เนี่ยไปเท่าไหร่และเราต้องฮีลใจตัวเองให้เป็น อันนี้คือเรื่องที่โคตรสำคัญเลยทุกคนเพราะว่าคนเราเนี่ยบางทีทำอะไรแล้วมันไม่ success ทำอะไรมันไม่สำเร็จเนี่ยเราแม่งจะท้อมากๆเลยโอมเป็นคนที่ท้อแท้กับชีวิตโคตรบ่อยเลยนะช่วงอายุยี่สิบห้าจนถึงยี่สิบแปดเนี่ยโอมท้อแท้กับชีวิตเยอะมากเพราะว่าเรียกได้ว่าทำธุรกิจมาหลายอย่างแล้วมันล้มไม่เป็นท่าแบบบ่อยจริงๆทุกคนมันทำให้เราเสียเวลาชีวิตแม่งโคตรหลายปีเลยนะแต่พอเราจะอายุ30เนี่ยเราจะท้อแท้กับชีวิตแม่งน้อยลงเว้ยเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราท้อแท้ในชีวิต เยอะเหมือนเดิมเนี่ยเราจะไม่ success กับชีวิตเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะท้อแท้เหลือเพียงแค่สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วแม่งกลับมาฮึดสู้ใหม่กลับมาเริ่มต้นทำใหม่ต่อทันทีเพราะว่าเวลาเราน้อยลงเรื่อยๆแล้วเราจะขยันมากขึ้นครับพอเราอายุ30เนี่ยยิ่งเราเป็นฟรีแลนซ์อย่างโอมทุกวันนี้เป็นฟรีแลนซ์เนาะโอมแบบขยันมากยิ่งขึ้นทำงานบ่อยขึ้น active สูงขึ้นแบ่งแยกเวลาความสำคัญในแต่ละวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมากยิ่งขึ้นและและโอมเริ่มต้นทำงานหนักมากยิ่งขึ้นนะครับหลังๆมาเนี่ยทำงานตั้งแต่แปดโมงจนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับในบางวันและบางวันก็อยู่ที่ประมาณสี่ทุ่มสามทุ่มนะครับเราทำงานแบบ hard work มากยิ่งขึ้นแต่ที่สำคัญคือเราก็ต้องดูแลสุขภาพเราในขณะนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นให้ enjoy กับการทำงานมากกว่าให้มีความสุขกับการทำงานนี่จะเป็นอะไรที่ดีมากกว่านะครับที่เราจะไปหักโหมทำงานแบบโต้รุ่งทั้งวันทั้งคืนจนสุขภาพร่างกายเราแย่เพราะว่าถ้าเราร่างกายแย่ปุ๊บเนี่ยและเราไม่ได้ทำประกันชีวิตไม่ได้ทำประกันสุขภาพเนี่ยผมบอกเลยว่า เราหาเงินมาแทบตายหาเงินมาจ่ายให้หมอให้พยาบาลหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล็งประกันสุขภาพประกันชีวิตสักตัวหนึ่งเพื่อที่จะ cover เราเวลาเราป่วยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับก็แนะนำถ้าคุณมีปัจจัยถึงก็แนะนำว่าให้ซื้อประกันให้ตัวเองซะนะครับแต่ถ้าปัจจัยคุณน้อยคุณก็ต้องมาดูแลตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับการทานอาหารก็เหมือนกันโอมเริ่มที่จะไม่ทานของทอดเริ่มที่จะทานของหวานทานน้ำลมน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าต้องการคีปรูปร่างให้ดีมากยิ่งขึ้น และต้องการที่จะคีปสุขภาพให้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะถ้าเราทานอาหารดีสุขภาพเราจะดีเราจะเฟสเราจะสดใสกว่าปกติอันนี้เป็นเรื่องจริงที่มันดีมากๆกับตัวเราและอยากให้ทุกคนทำตามนะครับนั่นก็คือลองทานแบบ ketogenic ดูลองทานแบบ ไอ เอฟ ดูนะครับหรือว่าลองทานอาหาร clean ดูก็ได้ทานอาหารให้มันดีขึ้นกับตัวเราเองนิดนึงทุกคนนี่คือจะช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะครับทางด้านสุขภาพการมองโลกให้อยู่บนความเป็นจริงโอมเนี่ยหลายๆครั้งในอดีตเนี่ยช่วงอายุที่ผ่านมาเนี่ยชอบมองอะไรที่มันแบบไปในอนาคตไกลไปนิดนึงบางทีมองไกลเกินตัวเกินไปนะครับคิดไปไกลฝันไปไกลและบางครั้งเนี่ยเราลืมมองจุดที่เราอยู่อยู่และเราก็ค่อยๆก้าวไปทีเนี้ยถ้าเรามองไกลเกินไปสิ่งที่ตามมาคือเมื่อเราทำไม่ได้เราจะท้อแท้เราจะดาวหนักมากทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เปลี่ยน mindset ใหม่มองไปข้างหน้าแค่นิดเดียวพอมองเห็นว่าเราเห็นตรงเนี้ยและเราคิดว่าเฮ้ยเส้นทางที่จะไปให้ถึงตรงเนี้ยต้องทำยังไงมองใกล้ๆก่อนทุกคนและไปให้ถึงก่อนไปให้ถึงปุ๊บมองต่อไปอีกนิดนึงแล้วก็ไปให้ถึงมองต่อไปอีกนิดนึงแล้วก็ไปให้ถึงทำแบบนี้จะดีกว่าดีกว่าแบบมองไปอย่างเงี้ยแล้วมันไม่เห็นนะมันไม่เห็นปลายทางอะครับทุกคนมันจะมืดมากและคุณจะไม่รู้เลยว่าคุณจะเดินไปในทิศทางไหนถ้าคุณทำได้คือคุณโคตรเก่งแต่ถ้าคุณทำไม่ได้เนี่ยไม่ต้องมองเป้าหมายที่ใหญ่ขนาดนั้นครับให้มองให้ตั้งเป้าหมายใหญ่หนึ่งเป้าหมายพอเช่นคุณอยากมีพอสคุณอยากมีแลมโบให้ตั้งแค่นี้พอแล้วก็ให้คุณมองกลับมาที่ตัวเราและคุณก็ค่อยๆเริ่มต้นแบบเช่นวันนี้ฉันจะหาเงินให้ได้หนึ่งร้อยบาทฉันจะหาเงินให้ได้ หนึ่งพัน ฉันจะหาเงินให้ได้ หนึ่งหมื่น แล้วค่อยๆไต่ไปทีละเลเวลทีละเลเวลดูครับสุดท้ายคุณจะไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งเป้าหมายใหญ่ๆนั่นนะตั้งคุณจะไปถึงมันได้ในที่สุดนะครับอันนี้คือให้มองโลกตามความเป็นจริงเวลาคุณไปเจอใครก็ตามนะอันนี้จะเกี่ยวเนื่องกันเลยเช่นเวลาคุณไปเจอใครก็ตามเนี่ยคนที่เขามาขายฝันให้คุณคนที่เขาแบบมาพูดเชิงจิตวิทยาให้กับคุณมาพูดปลุกไฟกับคุณถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมมันเป็นเรื่องที่ดีครับแต่คุณต้องเริ่มวิเคราะห์เริ่มตระหนักเริ่มไต่ตองให้มากขึ้นแล้วว่าสิ่งที่คนคนนั้นพูดและกำลังหยิบยื่นโอกาสให้นั่นนะมันเป็นโอกาสจริงๆสำหรับคุณไหม เนี่ยครับพอคุณอายุ 30 คุณเริ่มมีเงิน คุณเริ่มมี budget คุณเริ่มมีต้นทุนในชีวิตที่สูงขึ้นเนี่ยมันจะมีคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์กับคุณด้วย เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นให้คุณมองให้ออกด้วยว่าสิ่งที่เขาจะต้องการจากคุณนั่นน่ะเขาต้องการเงินลงทุนจากตัวคุณไหมหรือว่าเขาต้องการมอบสิ่งดีๆให้กับคุณจริงๆทีนี้คุณต้องแยกแยะให้ออกโอมเจอมาช่วงยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยเยอะมากๆที่คนมาหยิบยื่นโอกาสให้แล้วมาบอกว่าเนี่ยลงทุนตรงนี้สิคุณจะได้แบบนี้นะโอมลงทุนแบบนี้สิโอมจะได้แบบนี้นะซึ่งโอมก็ต้องมาคิดดูว่าเฮ้ยมันจะได้จริงหรือเปล่ามันจะใช่จริงหรือเปล่านะครับพอสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ใช่เราก็ต้องเฟดตัวออกมาและเลือกที่จะไม่ทำนะครับหรือว่าต้องหาคำพูดและกล้าที่จะปฏิเสธไปแบบตรงๆอันเนี้ยเราต้องเจอเพราะว่าโอมเคยเจอครั้งหนึ่งเขาให้ความคิดแล้วว่าเนี่ยคุณทำตรงนี้นะคุณจะเติบโตไปในทิศทางนี้คุณทำแบบนี้นะคุณโอมคุณจะเติบโตคุณจะดีขึ้นชีวิตคุณจะรวยขึ้นในแบบนั้นแบบนี้แต่เราพอเรามามองดูดีๆแล้วผลตอบแทนที่เราได้รับอ่ะแม่งโคตรน้อยเลยทุกคนแล้วเราจะเสียเวลากับการทำตรงนี้ไปทำไมถูกต้องไหมโอมจึงบอกตัวเองว่าเฮ้ยกูจะไม่เสียเวลากับตรงนี้แน่นอนและกูเลือกที่จะไม่ทำดีกว่าเพราะว่าทำไปแล้วแม่งไม่ได้คุ้มค่ากับกับมูลค่าที่เราจะได้รับเลยสู้เราไม่ทำดีกว่าครับเราไปทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะได้มูลค่ามากกว่านั้นดีกว่าเพราะฉะนั้นนะครับเราอายุจะใกล้สามสิบแล้วเนี่ยเราต้องมีการวิเคราะห์การไต่ตองที่มากขึ้นมองโลกตามความเป็นจริงให้เห็นมากขึ้นต้องดูด้วยนะครับว่าคนที่เขาเข้ามาหาเราเขาต้องการอะไรจากเราต้องเขาต้องการหาผลประโยชน์อะไรจากเราให้มีการตั้งกำแพงหนึ่ง step นะฮะทุกคนอันนี้คือเรื่องที่สำคัญมากไม่ใช่มองให้ไปมองคนในแง่ร้ายทุกอย่างไม่ใช่นะครับแต่ให้วิเคราะห์และแยกแยะดูคนให้ออกมองคนให้เป็นนะครับอันนี้คุณจะใช้ชีวิตในโลกใบนี้ง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้การหลอกลวงมันมาได้หลากหลายรูปแบบนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมากและอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งก็คือว่าให้ความสำคัญกับคนรอบตัวเนี่ยเยอะๆเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับเรานะอะไรอีกเรื่องนึงเลยนะครับที่มันเกี่ยวเนื่องกับเมื่อกี้เลยก็คือการที่เราเลือกที่จะปฏิเสธสิ่งที่เราไม่ต้องการออกจากชีวิตเราอะไรที่ไม่สำคัญปฏิเสธแม่งให้หมดครับเช่นการที่เรามีเพื่อนสักคนที่นัดเราไปกินเหล้าตลอดตลอดตลอดแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เคยได้อะไรจากการกินเหล้าตรงนี้เลยมันทำให้เราเสียเวลาชีวิตเสียเวลาในการใช้ชีวิตเนี่ยให้ปฏิเสธทิ้งซะนะครับปฏิเสธทิ้งไปเลยอันนี้เป็นเรื่องที่โอมเจอบ่อยๆมากคือการชวนออกไปดื่มเจอบ่อยมากแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้ชีวิตเราช้าลงว่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตลำบากขึ้นปฏิเสธครับปฏิเสธออกไปเลยไม่ต้องแคร์ในการปฏิเสธนะครับให้ปฏิเสธไปแบบตรงไปตรงมาอันนี้จะช่วยคุณได้มากเลยทีเดียวและจะทำให้คุณโฟกัสกับเวลาในชีวิตเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะอ๋ออีกเรื่องนึงก็คือว่าคุณต้องเพิ่มความมุ่งมั่นความตั้งใจความอดทนขึ้นไปอีก คุณต้องมีความอดทนเพิ่มมากยิ่งขึ้น คุณต้องมีความเป็นผู้ใหญ่สูงขึ้นขึ้นการวางตัวคุณต่อสังคมก็ต้องมากยิ่งขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเริ่มเป็นคนที่เริ่มมีหน้ามีตาในสังคมแล้ว คุณจะเริ่มเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตาคุณในอนาคตแล้ว คุณต้องทำตัวให้น่าเชื่อถือ คุณต้องทำตัวให้น่าเคารพต่อคนที่เป็นรุ่นน้องคุณด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ และการแต่งตัวตอนคุณอายุ สามสิบ เนี่ย คุณต้องแต่งตัวได้หลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบละ คุณจะแต่งตัว street แต่งตัว chill แต่งตัวแฟชั่นตลอดเวลาไม่ได้ละ การแต่งตัวออกงาน การแต่งตัวไปเคารพผู้ใหญ่นี่ก็คือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่คุณต้องเปลี่ยนลุคการแต่งตัวนะครับ แต่งตัวให้เข้ากับสังคมในงานนั้นๆที่คุณออกไปด้วย แต่งตัวไปเที่ยวอันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นการแต่งตัวคุณต้องปรับได้หลากหลายรูปแบบละ อย่างเช่นโอมอ่าไปคุยกับคนที่เขาเป็นเจ้าของบ้าน คนที่เขาทำอสังหาริมทรัพย์ การแต่งตัวเราก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยแต่งตัวสุภาพออกไปคุยกับเขาครับ หรือว่าวันหนึ่งที่เราได้ไปนัด meeting คุยกับคนสำคัญสำคัญ คนที่เขามีผลประโยชน์มีผลร่วมกับธุรกิจของเรา เราก็ต้องแต่งตัวให้เกียรติเขาเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าเขาจะอายุมากหรืออายุน้อยกว่า การแต่งตัวที่ดีถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ การออกไปพบเจอใครสักคนหนึ่ง การฉีดน้ำหอมออกไป ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ที่จะทำให้ first impression ของคุณเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้น อีกเรื่องนึงเลยก็คือคุณต้องให้กำลังใจตัวคุณเองให้เก่งเก่งมากๆ คุณต้องให้กำลังใจตัวเองคุณแบบเก่ง เรียกได้ว่าถ้าเราเจอคนที่เห็นต่างกับเราอะเราต้องมองความคิดเห็นของเขาเนี่ยแบบตรงไปตรงมาให้มากยิ่งขึ้น และก็ยอมรับให้ได้มากยิ่งขึ้น และนำมาปรับใช้ให้มีการไต่ตองก่อน ไม่ใช่ฟังแล้วเชื่อไปเลยท้อไปเลยเครียดไปเลยไม่ได้นะครับ ต้องไต่ตองก่อน ไต่ตองก่อนหนึ่ง step สอง step สาม step เพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดมามันดีจริงหรือเปล่า และเรามานำมาปรับใช้นำมาตีต่างกับตัวเราเองเนี่ยได้อย่างไรบ้าง อันนี้จะช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมากเลยครับผม อยากให้ทุกคนหากระเป๋าตังค์หลายๆช่องทางครับ เพราะว่าเราอายุเยอะมากยิ่งขึ้น ปัจจัยค่าใช้จ่ายเราก็สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ และขอให้ทุกคนก้าวเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องมีคนที่นับหน้าถือตาแล้วนะ เราเป็นผู้ใหญ่ที่ใครหลายๆคนเนี่ยเคารพเราแล้วนะครับ ยกมือไหว้เราแล้วนะครับ เราไม่ได้เป็นเด็กในวันวานแล้ว เรื่องนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก ขอฝากเรื่องนี้ให้กับทุกคนด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ